โยฮัลโหลกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมเพลงกระบี่เมฆาW นะครับ กับกิจกรรมนะครับ สงครามแบ่งแผ่นดินนะครับ สงครามแผ่นดินนะครับ มันจะเป็นการแบบ ไปตีเมืองนะครับ ไปตียึดเมืองเนาะจะมีเมืองใหญ่สุดนะครับอยู่หนึ่งเมืองนะครับ แล้วก็เมืองกลางนะครับอยู่4เมืองนะครับ แล้วก็จะมีเมืองเล็กนะครับ เมืองเล็กเมืองย่อยนะครับ เมืองย่อยสุดเลยจะมี8เมืองนะครับ คือตอนนี้นะครับคือผมได้ตีเสร็จแล้วนะครับทำการตีเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ชนะนะครับ <laughs> วันนี้คนกิวผมน้อยมากเลยนะครับ มีมาไม่กี่คนนะครับ เนี่ยมีมานิดๆหน่อยๆนะครับ1 2 1 2 3 4 5 6 7นะครับ มี7คนนะครับยังดีที่แบบชนะมาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแบบ มาแบ่งนะครับ คือผมได้ที่1นะครับต้องบอกก่อน คือ การได้อันดับรางวัลเนี่ยแต่ผมให้ดูนะ ที่1นะครับที่1เนี่ยจะได้สีชมพูมา2อันนะครับ แล้วก็เนี่ยสีแดงแบบดีนะครับ มาอีก2อันนะครับแล้วก็จะเป็นสีแดง เกรดทั่วไปนะครับมาอีก200ชิ้นนะครับ แล้วก็ที่2ที่3เนี่ยก็จะได้แบบลดไหลกันไปตามระดับนะครับ คือ ผมได้คุยกับ ทีมผมไปแล้วนะครับว่า คือด้วยความที่สีชมพูมามันมีแค่2อันนะครับผมจะแบ่งให้มันได้ทุกคนก็ไม่ได้เนาะ คือผมจะแบบให้คนที่แบบ ได้รับแล้วนะครับได้รับแล้วผมก็จะไม่ให้นะครับผมจะแบ่งให้คนที่แบบยังไม่ได้รับนะครับ เดี๋ยวเรามาแบ่งกันเลยดีกว่านะครับ แบ่งกันเลยนะครับ กดเข้ามาแจกจ่ายนะครับ เดี๋ยวผมให้คนที่ เดี๋ยวทยอยให้ก่อนนะครับ คนนี้หน้าใหม่นะครับ ก็จะแบ่งให้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ คนนี้ เขามาออนบ่อยนะครับ เดี๋ยวจัด ตรงนี้ให้แล้วกัน สีชมพูนะครับ นี่ คือ แต่ละอันนะครับ แต่ละชิ้นส่วนนะมันก็เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่มันจะมีโอกาสนะครับ เนี่ย มันเหมือนจะเป็นอารมณ์ประมาณกล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มไอเทมเนาะ เท่าที่ผมเข้าใจนะเนี่ย ข้างในเนี่ยมันจะมีไอเทมให้เราลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะได้อะไรเนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปใครเอ่ย เดี๋ยวดูกันนะ คนนี้ได้ยัง อ่ะ ต่อไปคนนี้ คือ การที่เรากระจายของอะ ในมุมมองของผมนะ มันทำให้แบบระบบเกมมันสมดุลขึ้นนะครับ เดี๋ยวคนนี้ เขาออนอยู่เนาะ เดี๋ยวให้นี่เข้าไป แล้วก็คนนี้ ให้อันนี้เข้าไปแล้วกันนะครับ เนี่ย สุดท้ายนะครับ ผมเองนะครับ แบ่งของนี่นานเหมือนกันนะครับ แป๊บเดียว4 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูด้วยนะครับว่าจะได้อะไร ครบทุกคนแล้วนะครับ พอของที่เราแบ่งเนี่ยมันจะเข้ามาที่เมลนะครับ เราก็กดไปที่เมลนะครับ กดรับไปเลย เนี่ยให้เรากดใช้นะครับ กดใช้ให้หมดเลยนะครับ คือมันจะสุ่มนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ เราไม่สามารถเลือกได้นะครับ มันจะสุ่ม เขาจะสุ่มมาให้เราอะเนาะ กดเปิดไปเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันจะแรนดอมเราเลือกไม่ได้ เราก็ต้อง เผื่อใจไว้นิดนึงนะ <laughs> ว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่านะ ต่อไปก็กิจกรรมใหม่แล้วนะครับ มาคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยาวเกินไปแล้วนะครับ